ข่าวดีจากทางกระทรวงพม.ค่ะ ถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ทุนการศึกษาได้แล้วค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ยังให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ที่เป็นผู้พิการและก็คนที่ดูแลผู้พิการเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีนะคะ หากท่านได้รับสิทธิ์ หกหมื่น บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลย วันนี้สองเรื่องเด่นจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ข่าวดีจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ล่าสุดค่ะ สทค หรือว่าโรงรับจำนำของทางรัฐบาลนะคะก็แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆหนูๆนะคะ หรือว่าข่าวดีพิเศษสุดสำหรับลูกค้าสทคที่มีบุตรหลานนะคะ สอบเข้าสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยของทางภาครัฐหรือว่าเอกชนนะคะ ตอนนี้สทคประกาศรับสมัครคัดเลือกบุตรของลูกค้าสทคค่ะ เพื่อรับทุนการศึกษาตามโครงการทุนการศึกษาต่อเนื่องระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นที่ ห้า แล้วนะคะคุณผู้ชมทุนสองทุนเท่านั้นนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงทะเบียนสมัครขอทุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะ ในส่วนของสทคยังแจ้งข่าวดีแล้วนะคะสำหรับการขอทุนในส่วนของบุตรหลานที่จะได้รับทุนในการสมัครเรียนต่อมหาวิทยาลัยของทางภาครัฐและก็เอกชนทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคุณวราวุฒิศิลปอาชา ก็แจ้งข่าวดีในการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Deaf Fund สำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการและก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการรับเป็นวงเงินตั้งแต่ หกหมื่น บาทจนถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลย ติดตามกันเลยค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการจากทางพม.นะคะ แล้วก็มีการแจ้งข่าวดีจากคุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำหรับการให้สิทธิ์ในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการนะคะ เริ่มนะคะตั้งแต่ หกหมื่น บาท สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าหากเป็นรายกลุ่มอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทค่ะ ในส่วนของการรับสิทธิ์ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ขอรับสิทธิ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ แต่ต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการรับสิทธิ์นะคะคุณผู้ชม ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในส่วนของแอปพลิเคชันก็เปิดตัวไปแล้ว ใครที่สนใจยื่นคำร้องได้เลยค่ะคุณผู้ชม ส่วนจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหน เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม แล้วก็อัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพร้อมๆกันค่ะ สำหรับการจ่ายเงินครั้งนี้เหลือ สาม วันทำการ ทุกวงเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี แล้วก็กดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารสองเรื่องเด่นข่าวดีค่ะและอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันค่ะข่าวดีมาแล้วค่ะคุณผู้ชมจากทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยคุณวราวุฒิศิลปอาชานะคะก็แจ้งข่าวดีสำหรับการเปิดตัวแอปพลิเคชัน DeafFund ค่ะแอปพลิเคชันแหล่งเงินทุนในการกู้ยืมเงินในการประกอบอาชีพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตในกลุ่มผู้พิการและก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการอย่างไร้รอยต่อซึ่งในส่วนของการเปิดตัวครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ชื่อแอปพลิเคชันนะคะกู้เงินคนพิการหรือว่า DeafFund เป็นการยกระดับนะคะในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการเพราะฉะนั้นนะคะแอปพลิเคชันตรงนี้รองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะสามารถเข้าใช้งานผ่าน Digital ไอ ดี ได้เลยแล้วก็ตรวจสอบในการขออนุมัติในการกู้ยืมเงินแล้วก็การชำระเงินได้เลยค่ะคุณผู้ชมโดยมีการชำระผ่านการกู้ยืมเงินนะคะหรือว่า คิว อาร์ Code เพราะฉะนั้นผู้พิการผู้ที่ดูแลผู้พิการสนใจเงินทุนประกอบอาชีพนะคะก็สามารถยื่นคำร้องได้ที่เว็บไซต์นะคะ เอช ที ที พี สแลช สแลช ค่ะ อี ฟัน ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางครั้งนี้ผู้พิการก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือรวมไปถึงผู้ที่ดูแลด้วยค่ะหลักเกณฑ์ในการกู้ยืมเงินกองทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับคนพิการแล้วก็ผู้ที่ดูแลผู้พิการถ้าเป็นรายบุคคลเริ่มที่ หกหมื่น บาทแล้วก็ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะจะมีการพิจารณาเป็นรายๆซึ่งการกู้ยืมเงินในครั้งนี้ไม่มีดอกเบี้ยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการผ่อนชำระคืนภายในระยะเวลาห้าปีเพราะฉะนั้นการกู้ยืมเงินเงินกู้ไม่ใช่เงินแจกนะคะก็ต้องมีคนกู้คนกู้จะต้องเตรียมเอกสารถ้าหากท่านได้รับสิทธิ์ในการให้ทำสัญญาในการขอยืมเงินกู้นะคะคุณผู้ชมจากทางพมจ.จังหวัดที่เขามีการพิจารณาแล้วเตรียมบัตรประจำตัวผู้พิการบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสัญญาเช่าแล้วก็รูปถ่ายความพิการรวมไปถึงหนังสือรับรองการเป็นผู้อุปการะคนพิการแล้วก็แผนที่ในการเดินทางไปยังสถานที่ที่ท่านประกอบอาชีพแล้วก็หนังสือยินยอมของคู่สมรสถ้ามีแล้วก็สมุดบัญชีบุ๊กแบงค์เตรียมไปด้วยนะคะในการทำสัญญาซึ่งการกู้ยืมเงินครั้งนี้จะต้องมีคนค้ำด้วยเพราะฉะนั้นคนค้ำจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะคะและคนค้ำต้องเตรียมเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านเอกสารที่แสดงถึงการมีรายได้ของคนค้ำที่แน่นอนแผนที่ในการเดินทางไปยังสถานที่ประกอบอาชีพแล้วก็หนังสือยินยอมของคู่สมรสแต่ถ้าหากท่านนะคะอยู่ในองค์กรให้องค์กรค้ำประกันก็จะต้องมีข้อบังคับขององค์กรคนพิการบัญชีงบดุลประจำปีล่าสุดแล้วก็รายชื่อผู้มีอำนาจลงชื่อแทนผู้ที่ขอกู้ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะการกู้ยืมเงินเนี่ยมันเป็นเงินกู้ไม่ใช่เงินแจก เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องมีการตรวจสอบตามขั้นตอนเงื่อนไขหลักเกณฑ์ ถ้าหากใครที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็นัดทำสัญญาโอนเงินโอนตรงเข้าบัญชีเป็นเงินสดให้เลยค่ะและค่ะนี่ก็คือโครงการดีๆจากทางกระทรวงพมที่นำมาฝากคุณผู้ชม สามารถดาวน์โหลดมาไว้บนมือถือได้แล้วนะคะแอปพลิเคชัน Dev Fund ค่ะ ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการขอรับสิทธิ์ในการกู้ยืมเงินกองทุนประกอบอาชีพเลย ส่วนใครที่ทำไม่เป็นติดต่อที่ไหนติดต่อได้ที่นะคะ กรมส่งเสริมค่ะ กองทุนและก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือว่าจะเป็นพมจจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดในพื้นที่ของท่านได้เลย ติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้ค่ะ ส่วนของเงินกู้ผู้พิการแล้วนะคะ ก็มีข่าวดีในการอัปเดตตารางในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม วันที่เหลือนี้จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ด้วยค่ะ เราเริ่มกันที่พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศนะคะ กลุ่มนี้ค่ะจะได้รับสิทธิ์นะคะในการโอนเงินค่าป่วยการ สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชี ซึ่งจะจ่ายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศค่าป่วยการ ส่งรายงานสมาร์ทอสมเรียบร้อยแล้วร่วมแสดงความยินดีด้วย เงินมาจริงจ่ายจริง สิบห้า กรกฎาคมนี้ค่ะ ส่วนของการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของผู้พิการที่เป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า เงินสงเคราะห์บุตรจะถูกโอนตรงในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ คราวละไม่เกิน สาม คน เริ่มที่ หนึ่งพัน บาท สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทนั่นเองค่ะ มาจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นี่คือตารางการจ่ายเงินและก็ข่าวดีจากทางพมที่นำมาฝากคุณผู้ชม คลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ